เขตสาทร ย่านเศรษฐกิจสำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพ ที่หากมองลึกลงไปแล้ว เขตสาทรนอกจากจะเต็มไปด้วยตึกสูงใหญ่มากมายแล้ว สาทรยังมีอดีตอันทรงคุณค่า มีสถานที่สำคัญหลายแห่ง อีกทั้งยังมีชุมชนเก่าแก่ที่ยืนหยัดอยู่กับลมหายใจแห่งความร่วมสมัยได้อย่างกลมกลืน
วัดปรก เป็นวัดราษฎร์ สร้างประมาณปีพุทธศักราช 2470 โดยชาวมอญ ซึ่งเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่อาศัยในประเทศไทย ต้องการที่จะมีวัดไว้เพื่อบำเพ็ญบุญ และเป็นศูนย์รวมของชาวมอญในประเทศไทย โดยพลังศรัทธาของชาวมอญจึงได้ร่วมใจกันสร้างวัดนี้ โดยเน้นศิลปะความเป็นมอญอย่างเหนียวแน่น ภายในวัดตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมแบบหงสาวดี มีพระพุทธรูปหยกขาว เจดีย์ทรงลังกา ปัจจุบันมีการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เก่าแก่ แบบมอญไว้อย่างเหนียวแน่น เช่นการสวดมนต์ หรือการเทศนาของพระสงฆ์ จะเป็นภาษามอญ มีการเปิดสอนภาษามอญและภาษาอังกฤษ ให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ในวันแรม 1 ค่ำ เดือน 3 ของทุกปี ซึ่งเป็นวันชาติมอญ มีการเลี้ยงพระ และสอนประวัติศาสตร์มอญที่เก่าแก่ให้กับผู้ร่วมงาน
บริเวณเจดีย์มองออกไปทางด้านหลังวัดเห็นสุสานมากมาย และตรงบริเวณสุสานที่มีหญ้าขึ้น มีวัวหลายตัวเล็มกินหญ้าอย่างสบายอกสบายใจ มอง
ด้านศิลปะแบบรามัญ หรือมอญ ภายในวัดปรกนั้น ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมแบบหงสาวดี ที่โดดเด่นเป็นอัตลักษณ์ก็คือหงส์ประดับ มีพระพุทธรูปหยกขาวพระโอษฐ์แดงเป็นเอกลักษณ์ที่มีความงดงามและความน่าสนใจ อีกทั้งยังมีพระเจดีย์องค์ใหญ่ทรงลังกา ทักษิณาประจำวันเกิด ประดิษฐานอยู่โดยรอบองค์พระเจดีย์ วัดปรกนั้นเป็นวัดเล็กๆ ที่ซุกซ่อนอดีตของชุมชนชาวมอญ ปัจจุบันยังมีการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เก่าแก่แบบมอญไว้ เช่น การนั่งวิปัสสนา การสวดมนต์หรือการเทศนาของพระสงฆ์จะเป็นภาษามอญ มีทั้งการเปิดการสอนภาษามอญและภาษาอังกฤษให้เยาวชนชาวมอญพลัดถิ่นใหม่ ในวันแรม1ค่ำเดือน3ของทุกปี ซึ่งเป็นวันชาติมอญ บนโลกใบนี้ ประวัติศาสตร์เปรียบเสมือนเรื่องเล่าที่ไม่รู้จบ เช่นเดียวกับศิลปวัฒนธรรมที่ถูกผสมผสานไม่รู้สิ้น ผ่านการเดินทางของผู้คนและกาลเวลา ความศรัทธา แห่งผืนแผ่นดินที่อาศัยอยู่ ณ ปัจจุบันคือบทสรุป